โอ้ ยำซีฟู้ดเลิศสมันแตนเลย โอ้ยเลิศสมันแตนเลยหิมาบัดที่นี่ยำซีฟู้ดมีอย่างแน่แน่นี่เบิ่งเอา เนี่ยมีอันเอาอย่างกับ pork bowl lobster bowl มีเห็ด มีอันเบคอนมีกุ้งมีโอ้ยหลายอย่างหิมาพี่น้องไอ้เต็มเลยพุ่นเห็นไหมเลิศสมันแตนเลยเบลหิมาหิมาพี่น้องพี่น้อง พ่อใหญ่กินอิ่มแล้วบ่
Huh?
I say you eating finish already. Yeah,
Yeah, very nice too.
very nice นะเฮ็ดให้พ่อใหญ่บ่ เฮ็ดให้พ่อใหญ่บ่เผ็ดกินหมดจานเลยบ่เลิศสมันแตนเลยเบล
All gone.
เดี๋ยวก่อน <laughs> ดีที่เสียนะเทลกันครับ It's very nice.
I love those lobster balls. They're beautiful. And the prawn, magnificent.
คันสิ You want more?
Maybe later.
โอเค <laughs> แต่พี่น้อง มาได้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่เลิศสมันแตนเลยบูพุ่นน่ะเบิ่งเอา ยำวุ้นเส้นซีฟู้ด เลิศสมันแตนเลยพ่อใหญ่กินอิ่มแล้วพ่อใหญ่มักค่ะเฮ็ดให้พ่อใหญ่บ่เผ็ดไงอันนี้มันเผ็ดเลิศสมันแตนหิมะบัดทีนี้มามามาซอยกันซอยกัน มาสิมามาซอยกันซอยกัน ออกมาซอยออกมาซอยมาซอยยำ วุ้นเส้นซีฟู้ดผักเต็มถาดเลยกับยายชมภู เชียดสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คนอันนี้เป็นอันน้ำอย่างนั้นนี่ ว่าไปอื่นทำได้ไปน้ำอย่างนั้นอันกล้วยปั่น น้ำกล้วยปั่นใส่นมใส่ช็อกโกแลตเลยมันจังเลย เลิศ ปีไปก่อน เลิศนะคะ เส้นปากเส้นข้าง มันเลิศจริงๆนะคะกินกับข้าวพ่อนะ กินกับข้าว เอาวางนี่เนาะข้าวยายสพูนี่ นี่วางนี่เลยขาวโจโปะขาวขึ้นหนาเลยเบาเลยสมมติเลย ฉันสวยแล้วนะเธอฉันจะกินแบบผู้ดีนะคะกินแบบไรนอกแบบกินแบบผู้ดี กินแบบผู้ดีนะคะ จะยอมกินนะคะกินแบบผู้ดีค่ะ นี่เดือดเหมือนกันเลย รส กุ้ง กุ้งมันแซ่บ ผัดใส่มือจังใส่ หาผัดใส่มือกับพออันนี้เป็นอันนั้น เบคอนแม็กเบคอนติดมันไหมจ้ะเลือดสมันจันเลย ยำใส่งาพร้อมเลยเอางาใส่น้ำ เลยมันแซ่บ แซ่บ นี่เป็นล็อบสเตอร์โบ ล็อบสเตอร์ แล้วทำไมแต่มันแซ่บ ยำถึงงามันหอม งาแตกปุปะปุปะ แล้วผ่าเช็ดมือก่อนผ่าเช็ดมือใส่วุ้งมาแล้วมาแล้ว แล้วจะมาจานเลยโบ้พี่น้องเอ้ย เห็ด เห็ดนะคะเห็ด กินแบบผู้ดีนี่คือกินยากเนาะ ก็จะแม่นแต่เลย มันเลิศ ไอ้คือนุ่นหวนแค่ตัวไม้นะมันห้อน นี่กุ้งนะนี่กุ้ง กุ้ง มันแซ่บผัก เลิศ เลิศสมันจานเลยเอามือเนี่ยเนาะ แซ่บ กินกัน กินข้าวอิ่มแล้วนะ พยายามพาไปขี่รถเล่น เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นประกาศแล้ว ให้ไปได้ทุกหม่องแล้วบัด เมลเบิร์นวิกตอเรีย บ่กักขอบเขตแล้วบ่กักขอบเขตแล้วไปได้สุหม่องสุบอนแต่ว่าต้องใส่หน้ากาก ต้องใส่หน้ากาก เป็นประจำว่าซั่นว่า บ่พี่น้องเอ้ยพวกเจ้าสิข่อยเอ้ยพอสิพวกเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ เห็นบ่กุ้งอ้ายก็นุ่นหวนเลย งอดบักพริกเด้บ่พริกออกมันเผ็ดมันแซ่บไหม ต้องใช้ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานช่วงเช้า7 โมงเอ้ย8 โมงครึ่ง กลับมาจากโมงบุ้ง เลิศ แฟนคลับบอกว่า ตั้งแต่ยายขายครีมเนาะไม่เห็นยายทำคลิปกินเลยสิเอ้า ให้คลิปกินทุกมื้อ เจ้าไปยี่ใส่มา ลงคลิปกินให้เบิ้งทุกมื้อ คลิปกิน คลิปช้อปปิ้ง คลิปเล่นตลก ลงให้เบิ้งทุกมื้อ ถ้างั้น YouTube ฝากติดตามชมพู่แสงจันทร์ YouTube ในเด้อ ลงมือละ5คลิป6คลิป7คลิปยูทูบอ่ะ ยายชมพูเลือดสแมนแตนกับลงมือละ5คลิป6คลิป7คลิป แต่ละมือ ยายชมภูแสงจันทร์เพจก็ลงมือละ5คลิปเมื่อวานลงไป10คลิปปุ่นน่ะ ที่บอกไงลงสู่มือเข้าไปติดตามด้วยเด้อ ลงสู่มือทั้งคลิปกิน คลิปขายครีม คลิปเป็นตลก คลิปชอบ เขาไปเบิ้งกับไปติดตามรถ หลายบ่ จ้ะ พี่ได้อยากสวย จากนาหายเป็นฝั่ง อะไรมาหายาชมพู่ รับรองสวย โอ้ยรู้สึกไม่จัง เบคอน เบคอนติดมัน ปาด3อันพุ่นน่ะเบิ้ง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 3อันพุ่นได้นี่ พุ่นน่ะ โอ้ สิเข้าปากได้บ่ล่ะนี่เอาเข้าทีละอันแล้วเนาะ กินแบบผู้ดี เอาเข้าปากทีละอัน ทำไมกินแบบ สมกตัวรสตาสด เอาเข้าปากไม่ได้นี่ดิ ผู้งานบอกไงก็เลยสิหากินแบบผู้ดีไง มันแซ่บ มันเลิศ ยำวุ้นเส้นซีฟู้ด กินกับข้าว แซ่บ แซ่บลืมกินผักอันนี้ นั่นน่ะ แซ่บเลยเคยกินบ่อัน ยำวุ้นเส้นใส่งาเนี่ยใส่ซีฟู้ดใส่ปู ใส่อย่างก็ไร หลายอย่างซีฟู้ดอยู่เนี่ยหลายอย่างมันใส่งามันหอมแบบที่นี่ หอมงา แซ่บ มันแบบว่ามีซอส มีไข่อย่างหุ่นนี่ อยู่ในอันเนี้ยมันกลมๆที่ให้เบิ่งว่า มันแตกในปาก มันแตกมันอร่อย อากาศดีมั้ยเนี่ย บ่มีลม แดดออกไปเลย ซักผ้าเต็มเลย เลิศ แซ่บพัก พวกเจ้าแดงกินมากินกัน บ่จะอึดจักอยากกับเขาที่มาให้มา เฮ็ดกินเอง มันสะใจ ปูหนีบอีปิ เจ็บหลายปูหนีบอีปิเจ็บหลายปูหนีบอีปิ กินอะไรไป รส น้ำมันเส้นใส่งา ซีฟู้ด ว่ามันละเลิศค่ะ ข้าวเต็มจานหมดเลย กุ้ง มันเลิศ ล็อบสเตอร์โบ ลูกชิ้นกุ้งมังกร พี่น้องเอ้ยแซ่บ แซ่บ นั่งขาก้อยห่าง อันนี้นะ มันจะมีไข่ข้างใน มีซอสข้างใน เอาใส่ปากมาแล้วเป็นมันไข่กับน้ำซอสมันสิแตกในปาก ดังกรุบกรุบโอ้มันแสบคัก แซ่บเลย มันนัวแบบว่าโอ้มันเลยสมจัดหรอ ลืมไป จะกินแบบผู้ดีลืมคำนี้พูด ลืม เป็นผู้ดีไม่ได้โดนหรอกยายชมพู่นะ มา เลิศ มันเข้ากันคักค่ะ คอกับห้องออกออกนี่วะ แซ่บ ดีจะตาใช่ไหม หมู